หลงทางเยอะๆคุณจะมีประสบการณ์เยอะ ถ้าคุณไม่หลงทาง แสดงว่าคุณไม่ไปไหน สวัสดีครับ ผมอภิวัฒน์วิบูลย์วัฒนกุล จากเพจ Think to Success คิดสำเร็จทำสำเร็จครับคำว่าหลงทางเนี่ยนะครับ มันคือทางที่เราไม่เคยได้ไป ตอนช่วงวัยรุ่น เฮ้ยจบมาแล้วจะทำงานแบบไหน จะเป็นยังไง คือมันไม่มีใครบอกได้ แม้แต่หมอดูเนี่ยอาจจะทำนายให้ได้ในระดับหนึ่ง แต่ว่าสุดท้ายอะครับ เราอะต้องค้นพบตัวเราเอง เหมือนเราเข้าป่าครับ เราก็จะไปหลงทาง ถ้าเกิดเราไม่มีเข็มทิศ บางทีเรามีเข็มทิศ เข็มทิศก็บอกทางว่าไปทางเนี้ย สุดท้ายทางมันตันก็ยังมี เวลาที่เราเจอทางตัน อย่ายอมแพ้ครับ ไม่ว่าคุณจะทำงาน หรือเรียน หรือทำธุรกิจ มันเป็นเรื่องปกติครับ ที่คุณต้องลองผิดลองถูก ลองจนกระทั่งคุณรู้สึกว่าคุณเนี่ยเกิดความมั่นใจ และที่สำคัญคุณชอบ และคุณมีความสุข คุณสนุกกับสิ่งที่คุณทำสมัยก่อนเนี่ยเคยตีกรอบความคิดตัวเองเยอะมาก ว่าต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้ เดี๋ยวนี้นะไปแบบไม่มีเงื่อนไข ไปแบบแบงค์มากเลย แต่กลับกลายเป็นว่ามันมีประสิทธิภาพ มันเกิดผลดีกับเราเยอะมากเลย มันจะเปิดเปิดประตูที่แบบเราไม่เคยคาดคิดมาก่อน มันจะเป็นความสำเร็จที่เราอาจจะภาคภูมิใจที่สุดในชีวิตของเราก็ได้ หลงทางเยอะๆ คุณจะมีประสบการณ์เยอะ ถ้าคุณไม่หลงทาง แสดงว่าคุณไม่ไปไหน แสดงว่าคุณกำลังยืนอยู่กับที่ แสดงว่าคุณไม่เคยคิดว่าจะทำอะไรนอกเหนือจากสิ่งที่คุณมีอยู่ ถ้าคุณชอบฟังเรื่องราวดีๆ เกี่ยวกับวิธีคิดแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ Think to Success คิดสำเร็จ ทำสำเร็จครับ